ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ด ชาแนล มาเด้อ เอฟ ซี
กินข้าวด้วยกันข้าวเช้านะพี่น้อง กินข้าวเช้า เดี๋ยวไปเงี้ยวก่อน
ตาน้ำพริกเจ้าจะเอาไหม เอาไว้กินตอนเย็นก็ได้น้ำพริกอ่ะ น้ำพริกตาแดงอร่อยนะ ไข่ต้ม อย่าหาวเพิ่นกาอย่าหาวเพิ่น อย่าพาเยอะ เสอะโกรเน่าละกาย โกรเน่าตะโรฮะ อืม
นะทุกท่านกินข้าว
อืม
อ้าว
ไม่รู้เรื่อง ตะเถอะ โลหนึ่งแม่เกียร์มีเกียร์โตเกียร์มันโลนหน้าโลนหลัง
มันก็เลย อืมเยอะ อืม หลงอยู่ไหนหลงอ่ะ อันนี้หลง มาเร็วหลง
เยอะอ้อเจ้าวะ เจอกลัวเน่าละ
จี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  หยุดหยุด
อืม
หนวกหูหมา เออกล้องมันมิย้อยล้นนะ
คือเลยเนี่ยเดินกันเลย เนี่ยเดินกี่ประเภทเดี๋ยวไม่มุดรถนะ ฮะ คืออะไรเนี่ยกล้องอย่าพึ่งนะ มันจะแย่มุดอย่าพึ่งกี่ เจอกลัวเน่าละ
อ่าจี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  จีจีอันนี้อ่ะ จี อันนี้อ่ะ อืม อืม
โจะอาหารเถอะ
จีจี
รับยังหมอ รับตัวไหน
บายบายดิ
รถตัว
กินไหมยัง
เดี๋ยว
แม่กิซอนได้มาจากไหน
ดีลง
แก้ว
อ๋อได้เหรอ
อืม
ได้เยอะไหม
จำกี้นะ
แต่ละวัน
จำไม่เธออืม จำกี้แต่ละวัน
เดี๋ยวเนี่ยเปลือกไฟ
อืม ไม่โตไม่โตจะบดีนะไม่มีมาบึ้นอันสักเงี้ย
เยอะลงเยอะลง เออเนี่ยลง
เอาเถอะไปร้อนไปบึ้นเถอะ เบื่อบางมาไปช่วย
ไปช่วยอาจจะเป็นไปจะเรียกที่ไปวิ่งกันนอน
บึ้นกว่า
อืม อีเบื่อบ้องมาโต
จะเรื่องอ่ะ
จะล่างนะ
ไปมีมาแล้ว
นี่เดี๋ยว ซึ่งเดี๋ยวจะมาหาว่าบ้องบ่โจรใหญ่เลยพอไม่อีว่าบ้องเลย เตะเลย
ไม่จบกระบุญ
เจ้าก็บุญตรวจก็บุญมือทางบัตรละ
กลัวเน่าแต่เรา โลนไหม
ดู
โลนไหม
จะหันดูด
จะเหมาะกันไหม
โอ้มึงอะไรมา
ในอะไรยายว่าอะไรยายอีว่าออน เหมาะกันไหมยายว่าอีว่าออน ออนจะบึ้มให้กว่าบุเจีย โอไปใส่ เอาเพื่อนเจียเอาจะพวกมาให้เลย ก็เลยคอเตาเจียสมัครบ่ อ๋อ ดงก็ เอาไปอินกันแล้ว ก็บัตรออม
มันไม่เอิญบัตรออมดงบัตรออมเยอะ
เราไม่ ที่เป็นงานโตนะว่าจะออกก็
บัตร มันเกิดไวหังก็หังเกิดไป
ก็ไปก็เสียทำให้มันก็เสียเปียกมันเพิ่มก็เลยไป น่ะเออเจมเปียหมดเปียนตนไป
กว่าละเมื่อยละเครื่องตัดหญ้ายังเมื่อยละ
เออแบล็กก็เราเราว่ามาบนดงทางนี้นะเบลกีบีนะ มือมือรถแปะ ก็ละจังออมมึงดงกูจะมือเยอะ
เบื่อจังให้อีกก่อนแม่ มาว่า
ก็แล้วอันเศษขยะเศษถุง แต่ลันเมียตัวอย่างที่ตัวแล้วบุจัง
ที่ละจะเรา แล้วละ
เออ này có tăng cái này được rồi rồi to tập bóc
ลองนะ
anh cho nói
<laughs>
chỗ vào đi
แม่ละ
อืมอะไรวะ
เออ แค่chỗ vào là bên phía ai bút giá mà xài giờ
เออเกมมันต้องห่วงยังบอกแอบ
แต่ว่าอย่างนี้เหรอวะแค่chỗ vào làพอดี
กันเนี่ยแหละพุทธยะ
พอดีอยากจะแบบเรื่อง
วัฒนธรรมผู้ปลอด
อันเดียวบุเจียบเละเกียบ ไอ้บุญดีเป็นแบบ
ติดน้ำปลา บวกรส
โอ้ย โอ้คิดดีเลย พูดกันอะไรดีเลย มีเสียเลย เราจะเอ็มเจอมาจะติดแคท ก็ไม่เจียขนาดเลย
<laughs> มันไปจีนนั่นนะ
งึเหรอ ลอง
บุสนใจ
ลองเอ้ย
โรคเงยจะกระเปะ
ลอง ทำอะไรลองฮะ
เบกมือ
เก็บไว้หน่อยพาทีละ เจ้า ไปมือ
มันก็รู้สึกหัวพัวมามันไม่มูดที่บ้าน อะไรเหรอ
อะไร
พัวมันห้าจีนะ เขายายสว่างไงกับพ่วงมา
อันแบบนี้ไปเนาะ
มาไปแกงใช่เนาะ
เบอร์มันว่าเก่งเลยมันนั่นก็อีกกันกี่แต่ห้ามมันก็จะเกย
เป็นเม็ดเลย
มันมีเลย
ทุกนี้เองนะ
เอ็มแต่ละเมาะเพื่อเซ็งตื่นที่มันก็ปรนากันนะ
เยี่ยมเม็ดอืม
โอ้โห ไอ้ยิงจอบีจุดเท